ต้นสังกัดออกแถลงยืนยันนักร้องสาวดาวรุ่งวัย ยี่สิบเก้า ปีเสียชีวิตแล้ว วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ตัวแทนของแฮซูได้ประกาศการจากไปของนักร้องในการแถลงการณ์อย่างเป็นทางการในแฟนคาเฟ่ของเธอ โดยในการแถลงการณ์เขียนเอาไว้ว่า นี่คือแฟนคาเฟ่อย่างเป็นทางการของแฮซู เรารู้สึกเสียใจที่ต้องแจ้งข่าวที่น่าสะเทือนใจและเศร้าเช่นนี้ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม แฮซูจากเราไปและกลายเป็นแสงสว่างในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ แฮซูเป็นคนที่อบอุ่น ที่รู้วิธีมอบความรักให้กับคนรอบข้าง แบ่งปันความรักและรับมัน ครอบครัวผู้สูญเสียของเธอตลอดจนคนรู้จักและเพื่อนร่วมงานของเธอ ต่างก็ร่วมไว้อาลัยเธอด้วยใจที่หนักอึ้ง หลังทราบข่าวอันน่าเศร้าอย่างกะทันหัน ตามประสงค์ของครอบครัวผู้เสียชีวิต พิธีศพจะจัดขึ้นอย่างเงียบๆ และเป็นส่วนตัว เราขอให้คุณงดเว้นการเผยแพร่การคาดเดา รายงานที่เป็นอันตรายและข่าวลือ เพื่อให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตโศกเศร้าอย่างสุดซึ้ง ได้โศกเศร้าและจากไปอย่างสงบ เราขอแสดงความเสียใจกับการเดินทางครั้งสุดท้ายของผู้เสียชีวิต